เคยไหมครับ ลดราคาแทบตาย แต่ยอดขายก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิม ส่วนตัวผมนั้นเคยนะครับ ก็ลดจนแบบว่ากำไรแทบจะไม่เหลือเลย แต่ผลที่ ตามมาเนี่ยก็คือขายได้แค่นิดหน่อย แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็ไปซื้อเจ้าอื่นอยู่ดี มีใครคิดแบบเหมือนเหมือนกับแมนไหมนะครับ ที่คิดว่าถ้าเจ้าไหนขายถูกเนี่ยลูกค้าก็ต้องไปซื้อเจ้านั้น ก็คือเน้นขายถูก แต่พอเวลาผ่านไปนะครับ เราก็อยู่ในวงการนี้สักพักหนึ่งก็ได้คำตอบครับว่าสงครามราคานะครับ มันเป็นสงครามที่เราไม่มีวันชนะแน่นอน ถ้าเราไม่ได้เจ้าใหญ่จริงๆนะ ยกเว้นเพื่อนๆแบบเป็นเจ้าใหญ่ เพราะว่าถ้าวันนี้เราลดราคาได้สมมติจากร้อยเหลือ เก้าสิบห้า บาท ก็จะมีคนขาย เก้าสิบสี่ ถูกไหมครับ และที่สำคัญอีกอย่างครับที่เพื่อนๆควรรู้เลยก็คือเฮ้ยลูกค้าเนี่ยไม่ได้ซื้อเพราะของถูกนะ เอาจริงๆอ่ะอาจจะมีบ้างแต่ส่วนน้อย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะซื้อเนี่ยเพราะว่าเขารู้สึกคุ้มค่านะครับ มั่นใจนะครับ รู้สึกว่าเราเนี่ยดูแลเขาได้ ก็คือไว้ใจเรานะครับ อยากซื้อแบบให้เราดูแลนะครับ ตัวแมนได้เห็นหลายๆเจ้านะครับ ของแพงกว่าของเหมือนกันครับ แต่ความน่าเชื่อถือมากกว่านะครับ ให้คุณค่ามากกว่านะครับ ลูกค้าก็พร้อมจ่ายให้กับเจ้านั้นนะ เอางี้แมนถามเพื่อนๆดีกว่าครับว่าตัวเพื่อนๆเองครับ เวลาจะซื้อของเนี่ย เลือกซื้อของที่ถูกที่สุดไหม เออ หรือว่าเลือกซื้อกับร้านที่เราเนี่ยไว้ใจมากที่สุด เพื่อนบางคนอาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมว่าคุณค่าคืออะไรใช่ไหมครับ ก็อาจจะเป็นการการันตีนะครับ หรือว่าสิ่งที่เรา เอ่อให้กับลูกค้านะครับ มากกว่าตัวสินค้าที่ที่จะให้เขาที่แลกกับเงินนะครับ การดูแล หลังการขาย หรืออาจจะเป็นแบบว่าเรื่องราวนะครับของแบรนด์ของสินค้าเรานะครับ ที่ทำให้รู้สึกว่าให้ลูกค้าคนนั้นครับรู้สึกเป็นคนพิเศษ นี่นะครับคือเหตุผลหลักเลยครับที่ทำให้ลูกค้าได้ยอมควักเงินมาซื้อกับเราเนี่ยเป็นจำนวนมากกว่าทั้งๆที่ของเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับคิดจะแบบแข่งราคาหรือว่า ไม่รู้สิอาจจะยังไม่รู้แบบเรื่องนี้นะแมนแนะนำนะครับว่าเฮ้ยอย่าแข่งราคาเลยอันนี้แมนแนะนำนะนะครับเพราะว่าแต่นอกจากเพื่อนจะเป็นเจ้าใหญ่เหมือนที่แมนบอกแหละแต่ว่าแมนแนะนำให้มาเพิ่มคุณค่าให้กับแบรนด์ของเราสินค้าของเราดีกว่าครับเพราะคนที่ขายแบบยืนระยะยาวได้ในธุรกิจออนไลน์หรือไม่จะขายอะไรก็แล้วแต่นะครับอืมไม่ใช่คนที่ขายถูกที่สุดครับแต่เป็นคนที่ลูกค้าเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุด ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากขายของออนไลน์นะครับแบบมีคุณค่าให้กับลูกค้านะครับก็อย่าลืมกดติดตามแมนไว้นะเดี๋ยวแมนจะมาสอนนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับโดยประสบการณ์ตรงของแมนเองที่ทำจริงในทุกๆวันนะครับ